สวัสดีครับ รีวิว Benz W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ติดตั้ง projector osram นะครับ ตัวนี้เลี้ยวตามล้อได้นะครับ ติดแล้วไฟไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวเรา on กุญแจก่อน สตาร์ท นี่ไงครับไฟไม่โชว์ เราปิดก่อน นี่ผ่านฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ อ้าว โอเค นี่ไฟสูงไฟต่ำ นี่ฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายนอกรถ ไฟสูง มืดนะครับเนี่ย มืดมืดเลย สนใจติดต่อ Puy xenon ไอได้นะครับ ตอนนี้ไฟไม่โชว์นะครับ ไฟไม่โชว์ที่หน้าจอ